ครับรวมช็อปเนี่ยสองร้อยสามสิบช็อป
ถุงก๊อป ผมว่าราคาดีมากเลยนะ เรียบร้อยนะครับสีโปรด ในที่สุดโดนจนได้นะโคไนอันนี้สวย ดูซิว่าใบเท่าไหร่
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ Mitsui Outlet นะครับ ผมเดินทางจากโอซาก้ามาครับ มามาที่นี่นะครับเป็นจังหวัดชิงะนะครับ เมือง Ryuo ซึ่งเดินทางมาเนี่ยจากโอซาก้านะครับ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบสองชั่วโมง นั่งรถไฟฟ้ามาหลายต่อเหมือนกันนะ ผมว่าคุ้มค่าที่จะมาครับ เพราะว่า outlet ที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็น outlet ที่ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค แล้วก็เป็น outlet ที่มีช็อปเยอะมากๆนะครับ รวมช็อปเนี่ยสองร้อยสามสิบช็อป บางร้านนะครับเป็นเปิดครั้งแรกในย่านของคันไซนี่เลยครับ เป็นช็อปที่ไม่เคยเปิดมาก่อนนะเป็นเปิดที่นี่ที่แรกเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูแล้วนะครับ ลองดูกัน
โอเคก็อยู่ที่หน้าร้านเพอร์ลิเกตนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ร้านก็เนี่ยครับ น่ารักเชียว มาถึงก็เจอกระโปรงผู้หญิงอ่อนสีชมพูนี่เลย นะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ค่อนข้างหนาหน่อย ราคา เราต้องดูราคานี้นะครับ ถ้าเราซื้อมากกว่า ห้าพันห้าร้อย เยนขึ้นไปนะ ก็จะได้ราคา tax free นะครับ สองหมื่นสี่พัน
Music licensing reimagined.
อู้ ห้าพันหกนะครับ ตัวนี้ ห้าพันหก เลยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยราคา เก้าพัน เยนนะครับ เก้าพัน เยนก็เท่ากับ สองพันหนึ่งร้อย บาท ก็มีสองข้างนะเนี่ย กระเป๋าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ ก็คือ เอาไว้ใส่ของไปสนามกอล์ฟนะ สองหมื่น เยน สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ นี่ มีแขวนแขวนอะไรสักอย่าง ก็ เดี๋ยวลองแกะให้ดู ข้างในน่าจะมีสาย
I O.
แล้วก็มีขนาดใหญ่มากๆนะครับ ไอ้ cover นี้ ไอ้ cover นี้ เจ็ดพันสองร้อย เยนนะครับ เอ่อ พันเจ็ดร้อย บาทครับ น่ารักเลยนะ ถือว่าไม่แพงอันนี้รับได้ แล้วก็เป็นแม่เหล็กด้วยนะ เนี่ย คือ ตรงนี้ด้วยนะ What happened ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ ดี ดีเลยอ่ะ เขาทำอย่างดีเลย ปกติมันจะยัดเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะยัด ยัดเข้ายากนะ แต่นี้มันเปิดอย่างนี้เลยนะ ถุงก๊อป ไม่ใช่ ให้ดูก่อนนะ ปึ๊บ ใบนี้ สามหมื่นเก้าพัน เยนนะครับ ก็ไม่แพงนะ เก้าพันหนึ่ง เนี่ย ดูดิ ถือ ถือว่าน่ารักเลยนะครับ น่ารักดี ใส่ มีช่องใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
Artlist dot i o.
หก ช่องนะครับ มันเป็นแบบขาตั้งด้วยนะครับ แล้วก็มีให้เลือกสองสีหลายมากๆนะครับเพื่อนๆ มีให้เลือกเยอะจริงๆ ก็มีมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ ผมเห็นใน magazine เยอะเลยนะ ผมว่าหมวกอันนี้สวย ดูซิว่าใบเท่าไหร่
Music licensing reimagined.
เก้าพันหกร้อย เยนคูณสาม ก็ถือว่าไม่แพงนะ ถือว่าซื้อได้ ซื้อได้อยู่ น่ารักเลยอะรองเท้ากอล์ฟด้วยนะ อืมรองเท้ากอล์ฟ เป็น บันนี่ ลดแล้วนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดแล้ว อืม ก็จะมี ถุงมือต่างๆเขาเยอะมากๆนะโอ้ตรงนี้น่ารักเลย ผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบ ผู้หญิงนะชอบแน่นอน น่ารักมาก เข้ากับหน้าโปรไนไหม อ่ะ ดูสิ เข้าไหมครับเพื่อนๆดูเลย เข้าไหมครับ โอเค
Artlist dot I O.
น่ารักเนาะ เข้ามาตัวเล็กตัวนี้ เออเดี๋ยวตก นี่ ตัวนี้หนึ่งพันสอง ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะ อ๋อ ใส่พัตเตอร์ได้นี่ ตอนนี้เห็นเขาถือกันนะอย่างเงี้ย อันนี้สองพันนะ ประมาณสองพัน
Music licensing reimagined.
มีโดราเอมอนมาเป็นแจ็คบันนี่ด้วย มีหูเพิ่มมาพันแปดนะครับ สีสันมากเลยนะ ไอตัว head cover เขาเนี่ย มีทั้งสีชมพูนะครับ สีฟ้านะครับ แล้วก็สีส้ม เดี๋ยวอาดิดาสกอล์ฟกันบ้างนะครับ หมื่นสองพันเยนก็สองพันแปด นะครับ ประมาณสองพันแปด สามพัน อืม
Artlist dot I O.
นี่ของผู้หญิงนะ ก็มีให้เลือกหลากหลายอยู่ ซึ่ง เอ่อ ตัว ไอทัวร์สามหกศูนย์ผมว่าราคาดีมากเลยนะ ราคาสองพันหนึ่ง ไอตัวสามหกศูนย์เนี่ยดูดีเลย ราคาแบบ คุ้มอ่ะ สองพันหนึ่งนี่ถือว่าถูกจริง
Music licensing reimagined.
ถูกมาก สองพันสามร้อยห้าสิบสี่ อืม ถูกมาก ถูกมาก นี้เราก็อยู่ที่หน้าช็อป TaylorMade กันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้ถุงกอล์ฟถูกมาก หมื่นสองพัน หมื่นสองพันเยนก็เท่ากับสองพันแปดใบแบบ โอ้ไม่ได้กระโหลกกระโหลกกะลาเลยนะ ใบขนาดกลางๆ แล้วก็ มีขาตั้งด้วย เป็นแบบ กันฝนด้วยนะครับ
Music licensing reimagined.
ถูกถูกมากอ่ะมีให้เลือกตั้งสี่สีนะ เนี่ยดำดำแดง น้ำกรมแดง แล้วก็ดำเขียว กางเกงนี่มีเยอะมากเลยนะ มีทุกสีเลยประมาณสองพันแปดนะครับ หมื่นหนึ่งพันเยนเนาะ มีสีนี้ด้วย หมื่นหนึ่งพันเยน ผ้าดีนะ ผ้าดีเลยแหละ อันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off นะครับ โอ้โห อันนี้ผ้าแบบว่า ยังหนาเลยนะครับ เหมาะกับหน้าหนาวนี่ ได้อยู่ นี่เหลือเท่าไหร่ หมื่นหก นี่เป็นเสื้อแขนยาวของผู้หญิงนะ อืม ก็มีแบรนด์ TaylorMade อยู่ตรงกลางเนี่ยสองประมาณสักสามสองพันเจ็ดสองพันแปดนะครับ แล้วก็มีแบบในแบบนี้นะที่เขาใส่ นี่ เป็นเสื้อเสื้อนอกกันลม กันหนาวได้ อันนี้ เอ่อ เสื้อผู้หญิงนะครับหมื่นสี่พันเยนก็สามพันสาม สีก็เนี่ย อันนี้สีสวยเลย เป็นเสื้อแบบประเภทไหนอะแขนยาว ก็เป็นแบบมีเขียน อันนี้ก็แต่มันเป็นแขนยาวเหมือนกันนะ เก้าพัน
ของผู้หญิง
เยนก็ อืมเป็นผ้าแบบ หนาหน่อยพันห้าหมื่นห้า อืม เอ้ยผมชอบตัวนี้ นี่หมื่นสามพัน เยนสามพันบาท แล้วก็มีสองสีด้วย ประเด็นคือมีสีเอ้ยมีสามสี มีสีชมพูด้วยนะครับ เออแล้วก็มีสีสี นี่ อืม หมื่นสาม ราคาโอเคเลย ถือว่าดีเลย มีให้เลือกหรอกสองแบบนะครับ สิบสองจุดห้า อ๋อ สิบสองจุดห้า มีแค่ L แต่ถ้า A มันมีสอง option คือ สิบเอ็ดจุดห้า หรือ สิบสองจุดห้า ตัว พี เจ็ดเก้าศูนย์ gen ล่าสุดนะครับ แสนสี่หมื่นสามพัน แสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ เยน เท่ากับสามหมื่นสามหมื่นสี่ สี่พันบาท ประมาณสามหมื่นสี่พันบาทนะครับ พี เจ็ดเจ็ดศูนย์ บ้างนะครับ ตัวใหม่สุดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท มี Pitching เก้าแปด เจ็ดหก ห้าสี่สาม อ๋อ ถึงห้า แล้ว มันให้ add on ไปนะครับ ชิ้นหนึ่งสมมุติว่าอยากได้เหล็กสี่หรือเหล็กสามเนี่ย ชิ้นละ สามหมื่นแปดร้อย เยน ก็ตกชิ้นละ เจ็ดพันสองร้อย อันนี้ซื้อเพิ่มได้ นะครับ เรียบร้อยนะครับ สีโปรด ในที่สุดโดนจนได้นะครับโปรไน โดนเองเลย เรียบร้อยครับ โดนไปแล้วฮะ โดนแล้วฮะ เสียเงินแล้วครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าพูม่ากอล์ฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันดีกว่า พูม่ากอล์ฟ มีอะไรบ้าง อันดับแรกมาที่เสื้อก่อน อู้ถูกมาก พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เองเหรอ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท เขาบอกว่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะลาวเนี่ย คิดดูดิ ถูกจริงนะ เออ ราคาดี ราคาดีมาก อืม แล้วก็มีกางเกงนะครับ กางเกงขายาว นี่เป็นแบบทรงแบบ ทรงดีเลยนะ ทรงแบบขาไม่ได้แบบใหญ่มากเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กมากเกินไป ผ้าดีเลยนะ ไม่ใช่เป็นผ้าหนาๆ เป็นผ้าแบบลื่นๆบาง ใส่สบาย
โอ้เต็มราวเลย
ระบายนี่ราวทั้งหมดนี้เลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเลือกกันได้ นี่ อย่างตัวนี้ ผมชอบสีเขียว หยิบสีเขียวมาก่อน ผมชอบสีนี้มาก อืม สวยนะ สี สีสวยเลยครับ ดูสวยๆนะ เท่ากับ แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เนี่ย สีมันจะมีสีแดง สีเขียวนี่คือ มือซ้ายนะครับ แล้วก็มีถุงกอล์ฟ อีกตรงนี้นะ ราคาเนี่ย หกพันห้าร้อย หัวไม้ หัวไม้ไฮบริดนะครับ รุ่นอะไร แอล ที เอ็กซ์ แอล ที ดี เอ็กซ์ ราคา สามพันแปดร้อย นะครับ สามพันแปดร้อย นี่ไฮบริดเบอร์สี่นะครับ หลอบยี่สิบเอ็ด Flex เอส อาร์ อันนี้เป็น แฟร์เวย์ ตัว แอล ที ดี เอ็กซ์ แอล เอส หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เพื่อนๆตัวนี้ นะครับ แล้วก็เป็นถ้วย เอ ดี สีเดียวเลย เป็นสี แม็ก ก็จะตีง่ายขึ้น
ก็มาถึงปิงนะครับ อันสุดท้ายแล้ว
ช้อปปิ้งนะครับ ก็เป็น เสื้อผ้าต่างๆ โอ้ ก็เหมือนเมื่อวานที่ไป ลินกุเลย ราคาก็เท่าๆกันนะครับ หมวก สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ประมาณพันหนึ่ง อืม ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ หมื่นสามพันสอง หมื่นสองพัน นะครับ ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ก็มีเสื้อผ้า เป็นหน้าหนาวอ่ะ สีสันสวยดีนะ อืม
ครับ ใครที่สนใจที่จะมาก็เดินทางมาได้นะครับ ผมแนะนำให้เดินทางมาวันที่สบายๆนะ ไม่ได้มีแผนว่าจะต้องไปไหนต่อ เพราะว่าที่เนี่ยมัน ทำให้เราเดิน เนี่ยผมมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ เนี่ยอยู่จนถึงประมาณ หกโมงครึ่งนะ เผื่อ เผื่อเวลามาด้วยนะ ก็เดี๋ยววันหน้านะครับ ครั้งหน้าจะพาเพื่อนๆไปดูที่โอซาก้า ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าหากใครชื่นชอบแบบนี้จะพาไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ